สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ หรือลัคนาราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ ช่องนี้นะคะ พี่หญิงแบ่งราศีตามหลักสากลนะคะ ฟังให้ชัดๆนะคะ แบ่งราศีตามหลักสากลเนาะ เฮ้ย เหนื่อยกับคอมเมนต์ที่โดนด่ามา เรื่องการแบ่งวันที่ แต่เขาก็พูดมาในลักษณะที่เขาไม่รู้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาชมคลิปของช่องพี่หญิงครั้งแรกนะคะ ให้เข้าใจตรงกันว่า ช่องพี่หญิงแบ่งราศีตามหลักสากลเนาะ แล้วก็เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมนะคะ อย่าเหมาเอาหมดว่าเป็นเรื่องราวของตัวเอง บางคนเข้ามาอาจจะมีตรงบ้าง หรือไม่ตรงบ้าง หรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเลย ก็ใช้วิจารณญาณเนาะในการรับชมนะคะ ใครฟังแล้วไม่ชอบนะ ก็กดผ่านไปแล้วกันนะคะ งดคอมเมนต์ทำร้ายจิตใจกันนะคะ โอเค มา เริ่มกันเลยนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ตามหน้าไพ่ที่เห็นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ใช่ไหมคะ เฮ้ ชาวราศีเมษยังคงความเหนื่อยอยู่เลย บางคนโดนหักหลังนะคะ สิ่งที่เห็นในสิบใบ ยิ่งสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว บางทีอาจจะโดนหักหลังได้นะ มีเหตุการณ์ที่คุณโดนหักหลังด้วยนะเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตคุณ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่ต้องเลือกนะคะ เดี๋ยวค่อยมาแจกแจงกันว่าสถานะแต่ละสถานะเป็นยังไง แต่อันนี้ที่มองเห็นตามหน้าไพ่สิบใบก่อนเนาะ มองเห็นมีการทะเลาะกันนะคะ การใช้คำพูดคำจาที่ค่อนข้างที่จะเชื่อเฉือนกันพอสมควรนะคะ แล้วก็คนบางคนอาจจะมีความลับนะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ชาวเมษนะคะ ความลับบางสิ่งบางอย่างกับคู่นะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เดี๋ยวมาแจกแจงกันในความสัมพันธ์ แต่ละสถานะดีกว่า อ่ะ ขอคนมีครอบครัวแล้วนะคะ สถานะที่เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่กินกันแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็แล้วแต่นะคะ คนมีครอบครัวแล้วขอไพ่เพิ่มเติมห้าใบค่ะ ไพ่ห้าไม้ค่ะ สเต็งค่ะ Queen of Wands ค่ะ ราชินีถือไม้ค่ะ The High Priest ไพ่พระค่ะ และอีกใบหนึ่งนะคะ สามดาบปักหัวใจเลย โอเคสำหรับคนมีคู่นะคะ อ่า อันนี้คืออ่านตามไพ่ที่จิตพี่เปิดได้เนาะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะ ใครมีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ปล่อยผ่านนะคะ มองเห็นเรื่องลักษณะของเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาแล้วนะคะ การมีบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตครอบครัวนะคะ โดนหักหลังจากคนใกล้ชิดก็ได้เนาะ จากคนที่เราเคารพนับถือก็ได้ จากคนที่รู้จักกันมานานก็ได้นะคะ หรือจากคนอื่น อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งบุคคลที่สามที่เข้ามาทำลายชีวิตครอบครัวเราเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าจะมีบุคลิกลักษณะคล้ายๆกันกับเราซะด้วยสิ อืม เขาอาจจะเข้ามาลักษณะที่แบบว่า มีความเข้าใจอะ มอบความเข้าใจให้กับคนของเราอะ เออ ทำให้มันพัฒนาความสัมพันธ์ไปอะ เออ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนเก่ากันมาด้วยซ้ำนะคะ อืม ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไร Five of Wands คือการทะเลาะกันนะคะ การทะเลาะ การขัดแย้งกัน บางคนอาจจะมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ด้วย อืม ว่าจะให้ทำยังไง จะยุติความสัมพันธ์ จะหย่ากัน จะจบกัน หรือจะไปต่อด้วยกัน ไปต่อก็ไปแบบมีคนหนึ่งต้องยอม ต้องตามนะคะ ต้องยอมเจ็บเนาะ เพราะพี่มองเห็นว่าบางทีนะคะ ใครอยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่จะสิ้นสุดความสัมพันธ์เรื่องเอกสารการหย่าเนาะ มีโอกาสถ้าคุณเป็นคนที่ถูกต้องนะคะ เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เนี่ย อืม มันมีเกณฑ์ที่แบบว่าเรื่อง เรื่องเหล่านั้นอะเหมือนกับมีการฟ้องร้องกัน ใครที่แต่งงานจดทะเบียนอาจจะมีเกี่ยวข้องกับอะไรนะ สินสมรสอะไรอย่างเงี้ย การดูแลบุตรอะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ เรื่อง เรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สิน เรื่องบ้าน เรื่องที่ดินเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ กับการ เนี่ย มันมีไพ่กฎหมายขึ้นมาเนาะ ไพ่กฎหมาย แล้วก็ไพ่สิบดาบเนาะ มันก็เหมือนกับเรื่องรอเรื่องการหย่าได้นะคะ ทีนี้ถ้าคนที่ไม่ได้จดทะเบียนล่ะ ก็อาจจะมีการตกลงกันนะคะ ไพ่เดี๋ยวเห็น อืม ไพ่พระนะคะ อาจจะมีการตกลงกันว่าจะเอายังไงความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ บางคนนะ ก็จบเลย เพราะว่าสิบดาบมัน มันโหดร้ายเหลือเกิน ทำฉันขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เออ ถึงอยู่ต่อไปคุณก็ต้องเป็นคนตามอะไรเงี้ย มันจะมีคนคนหนึ่งที่ต้องคอยตามอีกคนคนหนึ่งอยู่เสมอนะคะ บางคนก็แล้วแต่ คืออาจจะตกลงอยู่ด้วยกันในสถานะที่แบบว่า เออ ถ้ายัง ถ้ายังต้องมีเรื่องหน้าตาทางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องการเงิน เรื่องอะไรที่มันยังตกลงกันไม่ได้อะ บางทีก็ยังต้องอยู่กันไปแบบขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้ไปอีกสักพักอะนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่มีครอบครัวเนาะ อืม บางที ช่วงนี้ก็โดนแบ่งแบ่งปันความรักก็แหละ เอาง่ายๆเนาะ แต่ว่ามีเรื่องน่าจะเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อืม engagement อืม ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันมีการพัฒนาไปสู่เลเวลที่สูงขึ้น น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องรักสามเศร้าเนาะ การพัฒนาไปในทิศทางที่จากเริ่มต้นน่ะ มันพัฒนาไปแล้วอะ เออ มันกระจ่างขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ สู้ๆ เนาะ ชาวราศีเมษนะคะ อ่ะ ขอดูไพ่ต่อไปก็คือ ชาวราศีเมษที่มีสถานะโสดแล้วกันนะคะ โสดนะคะ จะเป็นลักษณะยังไงนะคะ Queen of Cups เออ มีคนเข้ามานะ เป็นลักษณะของคนธาตุน้ำนะคะ คนธาตุน้ำนั่นก็คือชาวคนที่เกิดราศีมีน กรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เข้ามาอาจจะเป็นพ่อม่ายได้นะคะ พ่อม่ายที่เคยมีครอบครัวที่จบการหย่าร้างมาแล้วได้ เป็นคนต่างชาติได้นะคะ แล้วก็เป็นชาวธาตุลมได้ด้วย มิถุน ตุล แล้วก็กุมนะคะ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นโอกาสในการที่จะมีครอบครัวแล้วก็ได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในการที่จะเข้ามาครั้งนี้นะคะ เหมือนกับเขาเข้ามาชอบเรานั่นแหละ มีคนเข้ามาชอบแน่นอน อัศวินถือถ้วยมาแล้วเนาะ ในการเปิดไพ่เพิ่มเติม พี่ไม่ได้ดูแค่ห้าใบที่พี่เปิดนะคะ พี่ดูสิบใบนี้ด้วย <coughs> เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คือความสัมพันธ์น่ะเข้ามาชอบเรานั่นแหละ ในระดับหนึ่งนะคะ แต่คุณอาจจะไปเจอคนที่คุยเก่ง ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นิดนึง บางคนเจอสายเปย์ก็ได้ อ่า ทีเนี้ยต้องดูไปอีกสักระยะแล้วแหละ เพราะว่าคนคนนี้ถามถึงความแน่นอน มันก็เพิ่งเข้ามาเนาะ คนโสดเนาะ มันยังเอาอะไรแน่นอนไม่ได้หรอกนะคะ มันมีโอกาสที่จะเข้ามาว่างั้นเถอะ เพราะว่าเข้ามาจากไหน จากคน เวลาเราไปเจอคนหมู่มากนะคะ สังคมออนไลน์ได้นะคะ หรือการเดินทางไปในหมู่ชุมชนเยอะๆนะคะ การประชุม การสัมมนา การนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับการงานก็ได้นะ หรือลักษณะของเพื่อนแนะนำมาให้อย่างได้เลย The Moon นะคะ มันเข้ามาแบบยังไงล่ะ ยังไม่ได้ชัดเจนหรอก Seven of Cups บางคนอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคน เพราะฉะนั้นใครเข้ามาจีบในช่วงนี้อย่าเพิ่งมโนไปไกลนะคะ อย่าเพิ่งวาดฝันไปว่าเขาเขาดีนะนู่นนี่นั่น ต้องใช้เวลาเรียนรู้ไป เพราะว่าบางทีเขาอาจจะมี เรื่องราวลับๆนะ หรือตัวเราเองนี่แหละยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเป็นไม่ได้ทั้งสองคน สองฝ่ายนะคะ อืม The Hermit อาจจะมีเกณฑ์ชาวราศีมีนราศีกันเข้ามาได้เหมือนกัน หรือคนที่อายุมากกว่าเราก็ได้นะคะ ที่เข้ามานะคะ ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่อายุมากกว่าเราเดท เนาะ บางทีความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆนะคะ อืม ไพ่เดทนี่มาบอกอะไร Shadow แต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้พี่มองว่านะ เอาจริงๆนะ ไม่น่าเชื่อถือ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าใครโสดได้ก็โสดไปก่อน ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเป็นความรักที่ดี พอดูแล้วคนที่เข้ามาค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ ยังมีความลับปิดบังซ่อนเร้นไม่ได้เปิดเผยธาตุแท้ ไพ่เดทมากับ Shadow Side สิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ไม่ดี เนาะ Shadow Side คือเข้ามาแล้วเป็นลักษณะของเข้ามาทำให้ชีวิตเรา แทนที่มันจะดีขึ้นน่ะ มันกลับมาทำให้ชีวิตเราแย่ลง อะไรเงี้ย ดุถูกหลอก อะไรอย่างนี้ได้นะคะ ถูกหลอกว่าบี ถูกหลอกว่าตัวเองโสด ถูกหลอกว่าตัวเองไม่คุยกับใคร ถูกหลอกว่าตัวเองไม่มีเมีย แต่ปิดบังอะไรเราอย่างเงี้ย เป็นไปได้ Make the effort get love is worth talking the step your guide to take เพราะฉะนั้นในการที่จะมีความรักที่ดี มันก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้เนาะ การพูดคุยไปการเป็น step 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 แล้วก็ต้องดูเอา ดูความเป็นจริง ใช้ความรู้สึกตัวเองอย่าหลอกตัวเองนะคะ อืม ถ้าใครเข้ามาเจอลักษณะนี้ก็ยังไม่ใช่เวลาที่ดีสำหรับคนโสดก็แล้วกันนะ โอเคมาทีนี้สำหรับคนที่มีความรักที่เป็นแฟนกันนะคะ แฟนกันยังไม่ได้ถึงกับอยู่กินด้วยกันนะคะ เป็นลักษณะยังไง The Hangman Ace of Cups ช่วงเวลาของการรอคอยเนาะ รอคอยอะไร รอคอยจะเริ่มต้นใหม่ Ten of Wands The Chariot The Temperance อ่ะ บางคนอาจจะรอคอยเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายที่ทำงานไปอยู่ใกล้กัน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นระยะของ การรอคอยอดทนอย่าง มองแล้วว่าน่าจะยังอดทนต่อไปนะคะ เนื่องด้วยว่า The Chariot เรายังตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันไปได้อะ เออ ถึงแม้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เนาะ เรื่อง อันนี้ดูแล้วคนมีคู่เนี้ยน่าจะอยู่ทางไกลกันนะ แต่ว่าพี่จะต้องไปแจกแจงคนต่างประเทศอีกทีนึง แต่นี่ก็ <coughs> บอกมาแล้วว่า คนที่อยู่ลักษณะทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ย เออได้บางทีคู่ของเราก็ทำงานค่อนข้างที่จะหนัก หรือตัวเราเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างจะหนัก รอคอยเรื่องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน การแต่งงาน การนู่นนี่นั่นอะไร ยังเป็นช่วงของการรอคอยอยู่นะคะ ถามว่ามีเกณฑ์ไหมมีเกณฑ์นะ แต่บอกไม่ได้ว่าตอนไหน <laughs> เพราะว่าทำไม Wheel of Fortune มันขึ้นมา เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ มันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ชีวิตของเรานะคะ จากดีก็จะกลาย เป็นร้ายได้ จากร้ายจะกลายเป็นดี อะไรอย่างเงี้ยมันได้หมดเนาะ มันขึ้นอยู่กับโชคชะตา นะคะ ล้วนๆเลย อ่ะ ทีนี้ ขอไพ่ให้คนที่มีคู่ หน่อยค่ะ Children your love life is being affected by children อ่ะ ใครมีคู่ ใครมีคู่ที่เป็นแฟนนะคะ ยังไม่พร้อมเรื่องการมีบุตรนะ ป้องกันไว้นิดนึงนะคะ อืม สำหรับใครที่อยากมีบุตรก็ แล้วแต่เนาะ ปล่อยเลยก็ได้ <laughs> บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ อยากมีก็ไปตรวจตานะคะ คนมีคู่บางที ยังไม่ได้แต่งงานกัน บางคนเขาก็ไม่ได้มาคุมไง เขาอยากได้เขาพอได้แล้วก็เออ ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครที่รู้ว่าชอบทะเลาะกันด้วยคำพูดคำจานะคะ สำหรับคนมีคู่นะ ก็ <coughs> เอาอย่างนี้ลดเรื่องการไม่ยอมกันหน่อยแล้วกัน Temperance คือเป็นคู่ที่ไม่ค่อยยอมกัน บางทีอ่ะขิงก็ราคาก็แรง ไม่ยอมกันเลย ต่างคนต่างอยากเอาชนะเนาะ ด้วยระยะทางไกลกันอยู่แล้ว ก็ยังมาเป็นอย่างนี้ มันก็ยิ่งทำให้ทะเลาะกัน ได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องอารมณ์ กันหน่อยแล้วกันนะคะ อ่ะ ทีนี้มาสำหรับคน เมื่อกี้คนโสดไปแล้วใช่ไหม คนโสดไปแล้ว คนมีคู่ไปแล้ว อ่ะ ทีนี้พี่ขอเน้นคนที่มีคู่ทางไกลที่อยู่ต่างประเทศดีกว่าเนาะ อืม ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะ หรือต่างภูมิภาคก็ได้ อ่ะ ขอเน้นให้คนทางไกลหน่อยแล้วกัน นะคะ Four of Pentacles ไพ่สี่เหรียญค่ะ Two of Cups สองถ้วย ราศีเมษ The Empress สองดาบนะคะ และ Nine of Cups อ่ะ โอเคสำหรับคนที่มีคู่ทางไกลนะคะ ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนพี่เน้นเรื่องนี้เพราะว่า เออ ต่างภูมิภาคด้วยก็ได้นะคะ มันจะไปงงกับไอ้คนมีคู่เมื่อกี้ไหมอ่ะ อืม พี่กลัวมันงงไง ทีนี้พี่ขอมาเน้นเรื่องต่างถิ่นต่างแดน คนมีคู่ต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นลักษณะของลักษณะของพี่ว่าเขารักเรานะ อืม แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันยังคงเดิมเนาะ เขาก็ยังคิดถึงยังห่วงแห่งความสัมพันธ์นี้นะคะ ตามมาด้วย Two Cup นั่นก็คือเขาก็รักเรา เราก็รักเขาเนาะ เออ เราก็เป็นคนนั้นของเขานั่นแหละนะคะ The Empress เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ เหมือนกับว่าอยากดูแลผู้หญิงปกป้องคนนี้ ผู้ชายก็อยากผู้หญิงก็เออเป็นคนที่เขาอยากจะปกป้องเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องทัศนคติการจู้จี้จุกจิกการติดต่อสื่อสาร ที่บางทีอาจจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้ เนื่องจากอะไร เนื่องจากอีความจู้จี้จุกจิกไม่ไว้ใจของเรานี่แหละนะคะ หรือคำพูดคำจาภาษาอะไรต่างๆที่มันแตกต่างกันนะคะ มันอาจจะทำให้เราเกิด ปัญหาได้ และอีกอย่างหนึ่งบางทีนะคะ Nine of Cups คุณมีความรู้สึกว่า เออ ไม่เชื่อใจเจ้าชู้หรือเปล่า นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอาจริงๆแล้วพี่มองว่าเขาก็รักเราดีนะ เออ บางทีอ่ะ อาจจะเป็นลักษณะของคนมีเสน่ห์เรื่องการพูดจานิดนึง อะไรเงี้ย คนของเราอะนะคะ แต่ก็ เนาะ เราบางที เราต้องดูอ่ะ เราต้องดูไป เราจะเอาแต่ความ บางทีอ่ะแบบ คือยังไงล่ะ สอง สองดาบเนี่ย มันพูด มันแปลได้หมดอ่ะ เรื่องการติดต่อ เรื่องการออนไลน์ เรื่อง การติดต่อสื่อสารอะไร ฟังอะไรเขาหน่อย ไม่ใช่เอาแต่อย่าดื้อมากว่างั้นเถอะ เออ ปิดหูปิดตาไม่ฟังอะไรเงี้ย เวลามีปัญหาเราก็ต้องฟังกันนะคะ พี่ว่ามันก็โอเคอยู่นะ คนทางไกลนะคะ New love a new person has อ่ะมองไม่ค่อยเห็นแล้วมันมืดละ อืม romantic feeling ก็คือ <coughs> สำหรับคนมีคู่ทางไกลนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เรื่องด้วย ด้วย ด้วยระยะทางก็แล้วแต่นะคะ ระวังจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าทางเราหรือทางเขาก็ได้ แต่เข้ามามันก็ยังความมั่นคงอ่ะ พี่มองว่าความมั่นคงยัง ยังรักอยู่อ่ะ เออ เหมือนกับว่าบางทีอ่ะ มันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะอยู่ในใจของเราอ่ะ เรายังมั่นคงกับเขาอยู่อ่ะ เออ ถึงจะเข้ามาบางทีเกิดภาวะสับสนวุ่นวายนิดนึง มีความรักกับเขานิดนึง หรือจะเป็นเขาลักษณะของเขาก็ได้ กลับกันก็ได้นะคะ แต่มองว่า มันยังไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันยังคงเดิมอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยมาดูกันใหม่แล้วกัน นะคะ อ่ะ ทีนี้ขอคนที่สถานะยังไม่เคลียร์หน่อยค่ะ ที่เพิ่งเริ่มคุยนะคะ ทำไมยังไม่เคลียร์ มีโอกาสจะพัฒนาขึ้นไหม ไพ่แปดถ้วยค่ะ เออ โทษทีค่ะ ห้าถ้วย Justice ชาวราศีตุล ยังเป็นตัวเลือกเขาอยู่เลย The Fool สถานะยังไม่เคลียร์ก็ยังไม่เคลียร์นะคะ มันเป็นแค่การเริ่มแค่นั้นเองนะคะ ยังไม่ถึงกับเคลียร์ เพราะอะไร Three of Wands เพราะว่าคนที่คนคุยกับคนที่คุณคุยอยู่เขายังไม่ได้คิดวางแผนอะไรเลย อย่าเพิ่งคิดไปไกลถึงนู่นนี่นั่นค่ะ เขายังใช้เวลาศึกษา เขาเป็นคนที่ยังไม่ได้วางแผนอะไร คือความรักครั้งนี้คุยเฉยๆ บางทีก็คุย คนนี้ก็คุย คนนั้นก็คุย เพราะฉะนั้นพอเราไปเจาะจงหาสถานะที่ชัดเจนยังค่ะ The Fool มานี่คือไม่ได้มีแผนอะไรเลย บางคนไปเจอคนเจ้าชู้เนาะ เนี่ยไพ่สิบใบก็มีขึ้นมาอยู่แล้วว่าบางทีคนเจ้าชู้เราอาจจะมีเกณฑ์ไปเจออย่างนั้นนะคะ บางคนอาจจะไปเจอคนที่มีอดีตด้วยซ้ำ คนที่เขายังคิดถึงอะไรเก่าๆของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เขายังไม่ได้ตัดสินใจเลยค่ะ ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไปในทิศทางไหน ก็แค่คนคุยอยู่ ยังเป็นแค่คนคุย เพราะเขาก็ยังดูดูอยู่นะคะ ดูหลายคนด้วยซ้ำนะคะ โอเคสำหรับคนที่มีสถานะยังไม่เคลียร์เนาะ อืม บางทีมันอาจจะเป็นลักษณะคุยเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก่อนน่ะ แต่เราคิดไปเยอะเองอ่ะ Love yourself first เขาบอกเลยว่าให้รักตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรักคนอื่น เราต้องรู้จักรักตัวเองก่อนเนาะ เคารพตัวเองก่อนนะคะ เออ นั่นแหละ ก็อย่าเพิ่งไปรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองนะคะ เพราะว่าเรามีโอกาสจะไปเจอคนที่เข้ามาแบบยังไม่ได้จริงใจอะไรกับเรามากนะ โอเค ทีนี้ขอไพ่สรุปค่ะ ลืมดูไพ่ออราเคิลเลย <laughs> อ่ะ เนี่ยเห็นไหม บางคนอาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว ไปแอบรักเขาแล้วเขาไม่สนใจเรานะคะ แต่เราคิดไปเอง เราสนใจเขาไปเองเนาะ บางคนอาจจะมีความรักที่แบบว่ามีการเอื้อเฟื้อกัน แบ่งปันกัน ช่วยเหลือกันในเรื่องการเงิน มีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะ ใจร้อน คำพูดคำจานี่สามารถที่จะทำให้เราเกิดอาการที่แบบบาดหมางทะเลาะกันได้เนาะ เออ บางคนก็เกิดอาจมีโอกาสที่จะมีเรื่องราวของเราสามคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันเข้ามาเงี้ย รู้จักจากความเป็นเพื่อนได้นะคะ อีกลักษณะหนึ่งไพ่ออราเคิลก็คือบอกเรื่องราวของความหลัง ใครที่รอคอยอะไรที่จบไปแล้วนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์นะคะ ที่เขาจะกลับมานะคะ คนคนนั้นนะคะ ไปตามโชคชะตาเนาะ ไปตามโชคชะตาฟ้าลิขิต ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ เขาจะวนกลับมา แต่ไพ่ Wheel of Fortune ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานเลยทีเดียว ถ้าไม่ใช่ก็ต่างคนต่างไปเลยเนาะ อ่ะ ขอไพ่ไปสรุปค่ะ ขอไพ่สรุปค่ะ แปดเหรียญค่ะ สิบถ้วย ใบเดิมกับนะคะ สิบถ้วยนี้ทำไมพี่ไม่บอกพี่ไม่บอกว่าราศีเมษมีความสุข เพราะไพ่รอบข้างไม่ใช่เนาะสิบถ้วยสิบดาบเหมือนกับจบความสัมพันธ์ โดนหักหลังในเรื่องครอบครัวอะไรมากกว่า The Sun Page of Wands และ Queen of Wands อ่ะสำหรับคำแนะนำ สำหรับชาวราศีเมษนะ ใครที่โดนเหตุการณ์ที่แย่ๆนะคะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ เขาบอกมา The Sun เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ใครที่มีครอบครัวแล้ว จบ ความสัมพันธ์ในด้านครอบครัวกับสามีหรือภรรยา แต่เรายังมีลูกเนาะ มีลูกมีคนในครอบครัวให้กำลังใจ ตั้งใจทำงานนะคะ เรื่องงานเรื่องเรื่องงานเรื่องเงิน นะคะ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะ อืม ถ้าถ้าความรักไม่ดี เราก็ตั้งใจทำงานหาเงินไป ดีกว่าเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะในชีวิตของคุณนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เป็นไปตามโชคชะตาด้วยเนี่ย อะไร เขาบอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ชาวราศีเมษ เจอกันใหม่เดือนหน้า มีนาคมนะคะ สวัสดีค่ะ